สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพามาดูท่อน้ำนะครับ เคล็ดลับ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ น้ำที่เราใช้ในการเกษตรเนี่ยนะครับท่อมันแตก อาจจะโดนมีดโดนเหรียญหรือเครื่องตัดหญ้าครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแตกยังไงแล้วเราจะ ทำอย่างไรโดยที่ไม่ต้อง ตัดท่อโดยที่ไม่ต้องใช้ข้อต่อนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ครับ ท่อสองนิ้วซึ่งเป็นท่อเมนเลย ท่อแตกครับโอ้โห โดนเครื่องตัดหญ้า เนี่ย ดูนะ นี่ เราไม่ต้องตัด เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับ สองที่เลยอยู่ใกล้ๆกัน เนี่ย เนี่ยอีกที่หนึ่ง ระบบน้ำเรา เอาลงก่อน โอเคครับ เราก็มาหาเศษท่อเก่าๆต้องใช้รุ่นเดียวกันนะท่อสองนิ้ว นี่ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอก มันรั่วเมื่อกี้ผมไปปิดวาล์วเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีก็คือเราจะเอาท่อมาปะโดยไม่ต้องตัดนะไม่ต้องตัดไม่ต้องใช้ข้อต่อเราจะเอาตัวนี้แหละ ก็คือ ต้องใช้ท่อขนาดเดียวกันก็คือสองนิ้ว นะ อุปกรณ์เราก็จะมีเนี่ย มีด้วย นะครับ แล้วก็กาว ใช้ท่อสองนิ้วขนาดเดียวกัน ก็มีกาวนี่นะ แล้วก็เลื่อยครับ อันนี้เราต้องเลื่อยก่อน ตรงนี้เลย ประมาณนี้กะแล้วนะแล้วเลื่อยกัน เสร็จแล้วเราก็ จะใช้เลื่อยเลยนะตัด ตัวนี้ อันนี้ก็คือแบ่งครึ่งนะแต่เราไม่แบ่งครึ่งเรา สมมติแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วก็จะตัดออกแค่หนึ่งส่วน นะครับ ตัดออกแค่หนึ่งส่วน แล้ว แล้วก็ตัดออกประมาณนี้แหละ นี่นะ ประมาณนี้ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็เอาผ้าทำความสะอาด นะเพราะว่าเราต้องทากาว ผ้าเช็ดทำความสะอาด ไม่ให้เปียกไม่ให้มี ดิน นี้เราก็ต้องทำความสะอาดนะครับน้ำ ยังไหลไม่หมดเลยต้องรอรอจนกว่ามันจะหมดเนี่ย ทำความสะอาดนี่ เห็นไหม ให้เขาสะอาดแล้วก็น้ำก็ต้องเอาออกให้หมด นี่รอให้น้ำมันไหลให้หมดก่อน ความสะอาด เช็ดให้แห้ง เดี๋ยวเราก็จะทากาวตรงนี้ จริงในเวลาประกบเข้าไปมันก็จะอยู่เลยนะนะ นี่เห็นไหม จะอยู่อย่างนี้เลย มันจะแน่นอยู่แล้วเพราะว่าเราถ้าเราตัดครึ่งมันจะไม่แน่นเราก็ตัดให้ประมาณนี้ออกแค่หนึ่งส่วน นี่ เห็นนะ แล้วเราก็ทากาว ถ้าจะให้ดีต้องเอา บางคนเขาก็เอาลวดลวดมัด เนี่ยตรงนี้ เอาลวดมัดหรือเอายางรถยนต์เก่า ยางรถมอเตอร์ไซค์เก่ามัดรอบนะ ตอนนี้ผมจะลองเอาแบบ ไม่ต้องมัดนะว่ามันจะอยู่ดีไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทากาวนะครับทากาวเลย นี่ครับ ทาให้ เยอะๆเลยครับ ทานี่ด้วยแล้วก็ทาท่อด้วย นี่ครับเสร็จเดี๋ยวเราก็ประกบเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ครับประกบเข้าไปเลย ทีนี้เราก็ปล่อยรอให้แห้ง สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เราไม่ต้องตัดท่อนะไม่ต้องตัดท่อเลย ไม่ต้องเปลืองตังซื้อข้อต่อแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นข้อต่อแทนเลยนี่เห็นไหมนี่แน่นแล้วนะไม่ขยับเลยนะ ไม่ขยับเลยแน่นปึ๊กเลย ขอบขอบนี่เราก็ใช้กาวใส่หน่อย นี่โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูอีกสักสิบห้านาที ครับวันนี้ก็เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับเราก็ประหยัด นะประหยัดไม่ต้องซื้อข้อต่อนะข้อต่อสองนิ้วเนี่ยนะครับราคาก็ถือว่าแพงอยู่นะครับทีนี้เราก็หา ตัวนี้แหละมาแทนนะ เนี่ยท่อเก่าๆเนี่ย เนาะท่อเก่าๆเนี่ยก็มาตัด นะขนาดตามขนาดที่ผมวัดให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ตัดหนึ่งในสามตัดออกหนึ่งส่วน นะครับแล้วก็ทากาวแล้วก็ประกบนะเท่านี้แล้วก็ จะได้น้ำใช้อย่าง ดียอดเยี่ยมเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้อง เปลืองงบประมาณ มาก เท่าที่ จะเป็นนะโอเคนะวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคนะสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้น้ำไม่หยดแล้วก็ใช้ได้ปกติโอเคนะครับก็เป็น ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่อาจจะมองข้ามไปนะครับ